โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map Build a Car to Kill Zombie นะครับผมใช่แล้วนะเออซึ่ง part ของ map นี้ก็เป็น part ที่สองแล้วเนาะนะฮะใช่แล้วซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเคลียร์ end game กันนะครับแบบ end เลยแบบเราจะมาจบเกมกันทุกคนเราจะเอ่อ จบเกมอ่ะแล้วก็คือแบบเราจะวิ่งตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดของเกมนี้นะตอนนี้กันเลยนะครับผมใช่ซึ่งผมผ่านไปถึงจุดสิ้นสุดของเกมนี้แล้วประมาณสองรอบได้นะครับผมใช่เออแล้วสองรอบนั้นผมก็อัดคลิปไว้ด้วยแต่ว่าคลิปไฟล์มันดันเสียนะครับผมก็เลยต้องมาอัดใหม่นี่แหละ <laughs> ทุกคนก็เลยไม่ได้เห็นเลยว่าเออผม ลำบากตากตำแค่ไหนก่อนจะได้รถคันนี้มานะครับที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบจนถึงขั้นที่เคลียร์เกมได้นะฮะใช่เออฮะเออฮะเออฮะเออใช่แล้วใช่แล้วใครที่แบบ เอ่อยังเคลียร์แบบนี้ไม่ได้นะครับแบบว่าด่านสุดท้ายใครที่เล่นแบบนี้อยู่เนาะก็ดูไปเป็นตัวอย่างได้นะครับผมแต่ไม่ต้องใช้ของสุดขนาดนี้ก็ได้นะเพราะนี้มันเป็นของสุดของ map สุดท้ายแล้วนะครับใช้แค่ ของ map สามกับ map สี่ก็พอนะฮะเออเพราะว่าตอนแรกผมก็ใช้ของ map สามกับ map สี่แหละแต่ว่าผมเปลี่ยนเป็นของสีแดงหมดเพราะว่าตังค์ผมเยอะ <laughs> ไม่รู้จะเอาตังค์ไปทำอะไรนะครับผมใช่โอเคได้ก็ไปกันเลยนะครับผมผมไม่ค่อยชอบแบบนี้ ผมไม่ค่อยชอบแบบนี้อย่างหนึ่งทุกคนคือเสียงเพลงอ่ะมันปิดไม่ได้นะครับผมชอบแย่มากเลยอ่ะแล้วแมป ตอนตอนตอน อี พี แรกเนาะตอนตอนตอนวิดีโอคลิปแรกของแมปเนี้ยผมก็นึกว่าเพลงจะไม่ติดลิขสิทธิ์เพราะว่าเพลงมันดูง่อยๆงองแงงงองแงงยังไงไม่รู้ผมก็เลยไม่ได้ตัดเสียงเพลงออกทุกคนแต่พอลงไปปุ๊บสรุปติดลิขสิทธิ์นะผมก็เลยต้อง ลบแล้วก็ลงใหม่โดยการตัดเพลงทิ้งนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่เสียเวลามากเลยอ่ะนะฮะอืม ทุกคนก็เลยไม่ได้ยินเสียงปืนหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์เกมนะฮะซึ่งเกมแบบนี้เอฟเฟกต์มันค่อนข้างเพราะมากเลยนะครับผมค่อนข้างมันนะฮะเออ โอเคตรงนี้ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปนะฮะเพราะตรงนี้ยากนะครับ เออ ใช่มันยากตรงการเลี้ยวนี่แหละนะฮะ <laughs> นี่ขนาดรถหลมอัพสุดแล้วแล้วเนี่ยแบบจนไม่รู้จะสุดยังไงแล้วนะฮะ มันยังแบบยากอยู่เลยนะครับถ้าตกขึ้นมาน้องๆคงจะหานะดูว่าเอ๊ะไหนพี่บอกว่าพี่เคลียร์เกมแล้วรอบนึงตอนอัด ตอนแรกแต่ไฟล์มันเสียทำไมพี่มาตายตรงนี้ <laughs> เฮ้ยน่าสมเพชจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็กำลังน่าสมเพชอยู่ฮะเพราะว่าติดหิน <laughs> เฮ้ย เออ โอเค ซึ่งเราไปไวมากเลยนะทุกคนแป๊บเดียวเราจะไป checkpoint สี่กันละนะฮะ เราเพิ่งผ่าน checkpoint สามมาเมื่อกี้นะฮะเผื่อใครยังไม่รู้ อืม ใช่เตอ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  ทางขวาเป็นทางที่ดีที่สุดนะทุกคน แต่ว่าทางซ้ายก็ไปได้นะครับ ทางซ้ายจะไป ยากหน่อย ใครที่อยากจะมาทางซ้ายเนี่ยจะต้องมีปืนที่ดีแล้วนะครับ ไม่งั้นมาไม่ได้นะทางซ้ายเนี่ย เออ ส่วนทางขวาจะต้องเป็นคนที่ รถมี speed สักประมาณห้าสิบบวกนะครับ โอ้ รถไฟ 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 ระวังตรงนี้ด้วยนะครับ รถไฟมันจะวิ่งมา แบบตลอดเวลาตามกำหนดการของมันนะฮะ ถ้าบางครั้งเราไม่ระวังเราก็จะตายได้นะ นะฮะ โดนรถไฟชนตายอ่ะ อืม นะฮะ อือฮึ แล้วผมก็มาติด ไอ้ก้อนหินตรงนี้อีกแล้ว <laughs> โอ้ย เคยยากจังเลยอ่ะ โอเคนะเรามาถึง checkpoint สี่แล้วทุกคนนะฮะ อันนี้คือ checkpoint ที่เราถึงเมื่อ part แรกเนาะนะครับ ซึ่งใช้เวลายาวนานมากกว่าจะมาถึงที่นี่ได้ เออ ใช่ ซึ่ง checkpoint สุดท้ายเนี่ยใช้เวลานานกว่า checkpoint สี่อีกนะ ใช้เวลาเยอะมากกว่า ผมจะไปถึงได้ครั้งแรกนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนะฮะ แต่เสียดายคลิปดันไฟล์เสียนะครับ ก็เลยต้องมาอัดใหม่นี่แหละนะฮะ เออทุกคนเลยไม่ได้เห็นความ ยากลำบากของผมเลยนะฮะ เลยได้เห็นแต่ตอนเทพแล้ว <laughs> นะฮะ อือ จริง นะครับผม ใช่ ไปกันต่อไปกันต่อเลี้ยวขวา ไอ้ด่านเนี้ยจะเป็นด่านที่ค่อนข้างยากเลยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าใคร อัพเครื่องยนต์มาน้อยนะครับ เพราะว่ามันต้องเลี้ยวตลอดเวลาเลยนี่เห็นปะ มันต้องเลี้ยวตลอดอะนะครับ ทางโค้งมันเยอะนะฮะ แล้วก็มีซอมบี้อยู่ทุกๆโค้งเลยนะครับ นี่เห็นปะ คือแบบคุณจะต้องเลี้ยวดีแล้วก็มี มีกระสุนเยอะด้วยนะครับ อืม ใช่เนี่ยเนี่ยต้องเลี้ยวอีกแล้วเห็นไหม นะฮะ ยากนะครับเนี่ย จริงๆนะฮะ อืม โอ้ยติด เซ็งแป๊บ ไปต่อ เงี้ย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  โอเค เอียดเอียด จริงๆผมจะตัดจบ part ที่หนึ่งไปเลยก็ได้มั้งเนาะแบบว่าไม่มี part สองเพราะว่าไฟล์ part สองมันเสีย เออแต่ว่ากลัวน้องๆรอไง เพราะว่าเมื่อ part แรกผมบอกไว้ว่าเราจะมาต่อกัน part สองเนาะนะฮะ ผมก็เลยแล้วอ่ะอัดก็อัดวะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เห็นความยากลำบากในการอัปเกรดรถจนกระทั่งมาถึงจุดๆนี้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร เออดีกว่าไม่มี part สอง <laughs> เพราะว่าได้สัญญาไว้แล้วว่าเราจะมาต่อกัน part สองนะฮะ แย่มากเลยอ่ะ ไฟอัดเสียได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เซ็งเหลือเกินอืมตอนนี้เรามาอยู่ chapter ไม่ใช่ chapter checkpoint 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 ห้าแล้วใช่ไหมโอเคเหลืออีก checkpoint หนึ่งแล้วนะฮะ ตรงนี้ค่อนข้างยากเลยนะ มันจะมีเพนกวินบินมานะครับ แล้วมันจะบินมาเรื่อยๆเลยแล้วมันแรงมากทุกคน ถ้าเราโดนมันอ่ะ ไม่กี่ทีเลยก็ตายได้เลยนะฮะเออเพราะงั้นต้องไปแบบดีๆนะครับ ตรงเนี้ย เราเพนกวินผ่านไปแล้วก็ไปเลยวิอ่ะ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 เออฮะอ่ะฮะโอเค อันนี้จะมีทางแยกนะครับ อีกแล้วก็คือ stronger กับเอ่อว่องไวนะครับ แบบมีความสามารถในการเลี้ยวอะไรเยอะๆนะครับ ใครที่เลี้ยวเก่งๆก็ไปขวา ใครที่มั่นใจว่าปืนดีรถตัวเองแข็งแรงก็ไปทางซ้ายนะครับ ซึ่งเอ่อผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมไปทางซ้ายได้ แต่ว่าผมจะไปทางขวาก็แล้วกัน เพราะว่าในตอนแรกๆผมก็มาทางขวานั่นแหละนะครับ และอีกอย่างคือทุกคนก็ควรจะมาทางขวาตั้งแต่ตอนแรกๆแหละ เพราะว่า เพราะว่าทางซ้ายมันยากจริงนะครับเออต้องมาทางขวานี่แหละดีแล้วนะฮะอืมชืบเราต้องห้ามตกลงไปข้างล่างเลยนะ เพราะข้างล่างซอมบี้เยอะมากนะครับ แล้วมันก็จะพยายามวิ่งขึ้นมาด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราตกลงไปเนี่ย เราอาจจะตายได้เลยเนาะ เพราะว่าซอมบี้มันเยอะจริงๆนะครับแถมมีแต่ตัวถึกๆด้วยนะฮะ นี่ดูดิ นี่ขนาดเป็นด่านสำหรับคนเลี้ยวเก่งนะครับ ซอมบี้ยังเยอะขนาดนี้นะฮะ ถ้าเป็นด่านถึกๆนี่บอกเลยว่า ยากมาก แถมยังมีกับดักด้วยนะ ไอ้ด่านทางซ้ายอ่ะนะครับ จริง มาทางขวาละดีแล้วทุกคนนะ ใครที่เอ่อกำลังทำรถอยู่นะฮะ แนะนำให้ทำรถที่มันเลี้ยวคล่องๆนะครับ แล้วก็ถึกนิดนึงนะฮะ แล้วก็มาทางขวาดีกว่า อย่าไปทางซ้ายเลยนะครับ อืมเออโอเค ตรงนี้ชนไปได้เลยนะครับ เพราะเลือดเราเหลือเยอะฮึบนี่ไงข้างหน้าก็จะเป็น checkpoint checkpoint หกแล้วนะครับเออแล้วตอนนี้ก็คือจบของเกมแล้วนะครับผม ทุกคนคงสังเกตทุกคนคงสงสัยว่า เอ๊ะพี่ มันจบแล้วจริงเหรอทำไมข้างหน้ามันมีทางไปต่อ ตรงนั้นไม่ใช่ทางไปต่อนะ ตรงนั้นคือทางที่เราเลี้ยวซ้ายทุกคน ก็คือถ้าใครเลี้ยวซ้ายอ่ะ มันจะวนนะครับ วนจากทางซ้ายแล้วก็วนมาเข้าทางนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็มา มา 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 มาขายของทาง ทางนั้นเนาะ แต่ถ้าใครมาทาง ทางเลี้ยวเก่งก็จะมาทางนู้นเนาะ มาทางขวาแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือถ้าเราไปทางนั้นมันก็จะไปวนไปถึงแยกทางซ้ายขวาที่เราพูดถึงเมื่อเมื่อกี้นั่นเองนะครับ เออ น่าจะ เอ่อ get เนาะ ใช่ใช่นะฮะ นี่ไง นี่ไง อันต่อไป checkpoint ต่อไปมัน coming soon เห็นไหมฮะ นี่นี่คือ checkpoint ต่อไปนะอือฮึมโอเค นี่มาขายของอะไรครับเนี่ย เก้าสิบเก้า Robux ผมไม่ซื้อหรอกนะ เพราะผมผ่านแล้ว <laughs> แถมตอนนี้มีตังค์แล้วสองล้านนะครับ รอเกมอัปเดต เอ้ย